สวยจนงานเข้า เซรากูเนส นางฟ้าลูกยางตุรกีขึ้นแท่นนางแบบตัวท็อป ภาพ ก้าวขึ้นมาเป็นตัวท็อปในบ้านเกิดสำหรับเซรากูเนส นัก volleyball สาวทีมชาติตุรกีดีกรีแชมป์ลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ที่ต้องบอกว่ากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นในเวทีระดับโลกแถมยังมีงานโฆษณาเพียบ โดยล่าสุดนักตบสาววัย ยี่สิบสี่ ปีขึ้นแท่นเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ในบ้านเกิดให้กับ แม็กคอสเมติกส์ เครื่องสำอางชื่อดังนอกจากนี้ยังได้รับเชิญให้ถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสาร แอล เมื่อเดือนที่ผ่านมาแถมเธอยังได้รับการยกย่องจากทีซีแคนเดอร์ให้เป็นหนึ่งในสาวงามที่มีใบหน้าสวย หนึ่งร้อย อันดับแรกของโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม รวมทั้งถูกยกย่องให้เป็นนางฟ้าลูกยางโลกแห่งยุคสมัยนี้สำหรับนักตบลูกยางสาวสุดสวยก้าวขึ้นสู่ทีมชาติรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทั้งที่อายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นก่อนคว้าแชมป์ volleyball หญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีและผลักดันตัวเองขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จซึ่งผลงานของเธอในฤดูกาลที่ผ่านมาต้องบอกว่าโดดเด่นมากทีเดียวมีส่วนสำคัญในการพาวาคิฟแบงก์อิสตันบูลต้นสังกัดในลีกบ้านเกิดคว้าแชมป์สโมสรยุโรปและแชมป์ตุรกีคัพได้สำเร็จส่วนนอกสนามเซรากูเนสถือเป็นคนดังระดับโลกโดยหลายสื่อนำเสนอเรื่องราวของเธอที่มีใบหน้าที่สวยและมีแฟนคลับติดตามเธอมากมายซึ่งปัจจุบันเธอมีผู้ติดตามในอินสตาแกรมมากกว่า สามจุดแปด ล้านคนเลยทีเดียวข้อมูลส่วนตัวชื่อเซรากูเนสวันเกิด เจ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตำแหน่ง บอลเร็ว มิดเดิลบล็อกเกอร์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร สังกัดวาคิฟแบงก์ อิสตันบูล